ใครนะคะที่กำลังติดตามฟังอยู่เนาะจะเห็นได้เลยว่างานปังมากๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนะคะ ก็คือปังทุกด้านเลยค่ะ แล้วสายมูห้ามพลาดเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวฟังเองเนี่ยเป็นคนมูเตลูอยู่แล้วนะคะ แล้วไปเจอนี่มาเลยค่ะ บารมีอักขระล้านนากับตัวเลขมงคล สองแปดเก้าสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์พลังตัวเลข ช่วยเสริมพลังด้านไหวพริบการเจรจาติดต่อธุรกิจการงานต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับทุกอาชีพนะคะ เพราะว่าอักขระล้านนาตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้การเงินของเรานะคะคล่องตัว ใครที่บอกว่าการเงินติดขัดหรือว่าการเงินฝืดนะคะ ก็จะช่วยทำให้ดีขึ้น คือจริง ๆ แล้วเราสามารถติดตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าฟ้าอยากจะพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยเอามาติดกับเคสโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ตั้งแต่ได้มานะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่างานเนี่ยปังขึ้นเยอะมากๆ คืองานเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจรจาธุรกิจต่างๆ กับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูมากๆค่ะทุกคนสำเร็จไปได้ด้วยดีเลยละค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขณะเดียวกันนะคะ เราก็ต้องทำความดีนะคะ ขยันหมั่นเพียรบุญพวกนี้เนี่ยก็จะเสริมหนุนเราให้ดีขึ้นไปด้วยค่ะ และเขาก็มีวิธีการบูชายันอักขระล้านนามาให้ด้วยนะคะ จบคลิปนี้แล้วเนี่ยโอกาสดีๆในชีวิต ความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะมาแน่นอนค่ะ